รายงานตัวแล้วก็พูดเกี่ยวกับคุณครู
เอาอันนั้น
เอาไหมเอาเลย
เอาไปหาซ่านูเมนบอ
เออ
เดี๋ยว
ข้อลายเซ็นรู้จัน
เอาปากกาแล้วนี่หว่า
เอาเอ๊
เอา3 4
เออ บอกให้ยินว่าผู้เดียวเลย
โอ้ยนอเจ้าเลย
เอา
ใครหรือยังเนี้ย
เออ
โอ๊ยคุณครูนะให้ตั้งสติก่อนได้ไหม
เอาเร็วๆเอาภาษาเลยเด้อ
ค่ะ
เอาภาษาเลยเด้อ
อ๋อ
รายงานตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงก่อนกนกลาออนชื่อเล่นสุบาน้องออนแอนค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลเชียงคานปฐมาสงเคราะห์ค่ะ หรือว่าอยู่ห้องป.6/1ค่ะ อยู่บ้านนาบอนโบค่ะ กา มาได้ให้วีโอมือนี้ก็คือว่าเป็นที่รักของครูคน
มีคติคนบ่ครับ
คติหดก็คือ
ไม่หลอก
หล่อไม่หล่อกูเอาหมดค่ะ คุณครูที่มาซ่อนมือนี้กา เป็นกำลังใจให้หนูได้เป็นไปเรียนรัฐศาสตร์ค่ะว่าในใจก็อยากเป็นครู มื้อนี้ กาบรู้ว่าคุณครูมาให้เห็นยัง แต่ก็เพราะว่าตัวเองก็งามก็เลยคุณครูมาให้ อันกาคุณครูที่รักที่สุดก็คือครูอีกกับครูหญิงเขาว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าคุณครูอันผู้ชายบ่มาก เขาเป็นผู้ชาย
รอบอรอบอ
บลอนะ
ผู้ได้รอผู้ได้รอ
บ่มีให้รอหรอก กะครูบาอาจารย์บ่กล้าเว้า
ช่วยกระดิ่งบ่ได้
กะ คุณครูก็ดีบ่สุคนค่ะ กะมาสอนเสมอแต่ว่าบ่ได้สอนของหนูแล้วค่ะ ไปสอนเด็กน้อย ของหนูก็ลอยว่าอีมาสอนแต่ว่าคุณครูก็มาติวให้ มาติวเกี่ยวกับ อันคณิตศาสตร์ภาษาไทย ดีใจไล่แต่ครูติวบ่รู้เรื่อง การได้สอบนำคุณครู คุณครูก็ สอนละอย่าง
ครูย่างชอบนะ
คุณครูอีฟซ่อนนะเอ้ยสอบครูอีฟมาสอบนำดิสัน
คณิตคณิต
บอแมนมาสอบภาษาไทยสอบ
คณิตวิชาคณิตอาจารย์ยังสอบ
วิชาคณิตนะคุณครูก๊อฟกับครูสดามาสอน
สดำรอบอ
บลอ ครูก๊อฟบลอ แต่ว่า โลครูนะมาสอนการสอนเกี่ยวกับ หลายๆอย่างแต่ว่าบ่รู้เรื่องเขา เบาอย่างเดียว
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นอยากเป็นครูค่ะ
เอา
เอาโตขึ้นอยากเป็นครู
ครูวิชาครูวิชายัง
คุณครูวิชาอันวิทยาศาสตร์เราเนาะเพราะว่ามักวิชาวิทยาศาสตร์แต่บอกเก่ง โมเมนต์ละค่ะเก่งบัสวิชาเนี่ยได้เกรด4เบิร์ด
อนาคตคันมีผู้บ่าวจะมีผู้บ่าวไม่แปล
หมิวบาวแบบยังเด็กก็ได้
บาโล
แต่ขอให้รอด
ออดออดออด
ฮะ บอกคือให้อย่างนั้นนะ โอ้ยห่อแล้วคุณครูย่านกล้องอย่างมา
เอาจบยังไงเอาขอบคุณ
กา มือนี้นะคะ ขอบคุณคุณครูไล่ๆนะคะกาคืนฮอตเสมอ อุ้ยครูอย่าเอาลงเฟซเด้
โอเค
กาคืนฮอตคุณครูสุคนเด้อแท็กไปห้าหนูคำเด้อแล้วก็ ให้คุณครูมาห้าอีกเจอกันอยู่โรงเรียนเชียงคาน อันขึ้นฮอตคุณครูไล่ๆครูยิงครูอีฟคุณครูสะดำคุณครูกอบ อุ้ยคุณครูห่อแล้ว ไอเด้อ เจอกันอยู่บ้านนครค่ะ